อ่ะ sorry เธอไปทำ
เอ๋ย
เอด้านั่นตัวอะไรนะ
แหลนก้า
เฮ้ยทำไมเสียงทำเสียงหล
จะเปิดไหมถามก่อนอาร์ตี้
หา
สองจะเปิดเลยไหม
ได้นะ
มันได้มัน เอ ดี คู่ไงแต่ว่าแอดเล่นเล่นเป็น A เล่นเป็น เอ ดี
เล่นเวท
เล่นเป็นเวทผู้ผิด
โดนลงลิ้น
ไปเลย
มันสอง
เฮ้ยเออเราลงลิ้นอ่ะ
มันอัพอะไรมาวะกลิ้งหรือว่าอัพคอนแดมวะ
มันต้องกิ้งสิ
เสียดายกูโดนลงลิ้นอะไรเงี้ย
แล้วก็ท่าสอง
อะไรอะลงลิ้นแล้วกันอะ
แล้วแรงมากคือ skill สองแล้วก็ลูกเห็บตก เสียไปแล้วสองข้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลย
นี่ดีดีมันเปรี้ยวเนี่ยมันเปิดสักหน่อยเถอะ อีแอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเดินเปรี้ยวๆเนี่ย เห็นไหมถ้าพี่ไม่อันนี้มันก็จะตอบไปเอ้ย ไปแล้วจ้า
ไปเลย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 
ลองเทียบของตัวของบูทแม็กไอ้สัตว์
เพื่อ first blood ต้องขนาดนี้เลย
มันไม่ทำของใหญ่หมดเลย
ไม่ได้ว่ะแป๊บนึง
พี่พี่มาหน่อยได้ไหม
โดนตอดจะตายเนี่ย
หรือเปล่า
ได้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 
ชิ
นาซัสมันฟาร์มอ่ะ
ก็ตัวมันฟาร์มอ่ะพี่
เราก็ฟาร์มแข่งกับมันนะพี่
อ่านี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ยกูเจ็บอีดอก
ไปหยิบนิดนึงนะ
เฮ้ยขอขอเล่นด้วยขอเล่นหน่อยขอบ้าง
เสียหายนะ
เฮ้ยเฮียแล้ว
ไอ้ยา
เฮ้ยอยู่นี่
แช่แช่
แบงค์พี่อาร์ตี้พี่อาร์ตี้พี่
อุ้ยสวยมากพี่ แต่ว่าผมจะตาย อุ้ยสวยมากคุณนิว ว้าวสวยมาก
เออป่าป่าอยู่ไกลป่าอยู่ไกล
ป่าเราโคตรเก่งนี่ป่าเราไปล้วงคือกูรอดได้ไง
เดี๋ยวไปแล้ว
มาสองรอบแล้วก็ยังขอปิดไมค์
กราบขอบพระคุณกลางแล้วก็
บริเตอร์
เอ่อใครวะเล่นบนด้วยนะที่ แบกมากูเอาอันนี้เลย
ไอ้ก้อนเลือดลดผู้ดาวไงอันติจะได้เร็ว
อ๋อ เอามาแล้วจะ
พี่ก็ออกอันนี้นี่ล็อกเก็ต
ๆเออก็ได้นะ
ในลีกเขาออกกันเต็มเลยนะล็อกพงล็อกเก็ต
เจนาซัดเลยนะ
พี่เข้ามาเพื่อทีม
ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้วพี่หน้าที่พี่ไม่ใช่ฆ่านาซัตเว้ย
สรุปก็คือ
พี่จะรันมินี่ยังไง
อาร์ตี้คนที่โทรเบอร์แปลกมารู้ไหมเรื่องอะไร
เรื่อง
รัดได้โถพี่แบงค์
เล่นได้นะพี่
โทรโอนตังผิด
แอดแอดไม่มีแอดไม่มี
อ้ามอ้าม เอาไหม
อย่าไปโอนคืนเด้อ
พี่
อืม
เอาได้ พี่อิดเอา
มันต้องให้เขาติดต่อธนาคารเองไม่ใช่หรอไม่ใช่หน้าที่เรา
อย่าไปโอนคืนเราอย่าห้ามโอนคืนนะ
อืมใช่ มิจฉาชีพทำอย่างนี้เยอะเลยนะระวังนะ
เออเราห้ามโอนคืนอ่ะ
เออ
หายเด้อหายเด้อทีเอฟหายทีเอฟหาย
แต่ว่าก็บอกว่า
แล้วมันมีประเด็นทางคดียังไงหรือเปล่าอยากรู้
เพจเพจมาเพจมา
ไม่มันมีเงินโอนมาจริงปะ
มีมาจริงครับเช็คแล้วมันจะยอดเงินเข้าสามร้อยหกสิบบาท
ก็ก็ก็อ๋อเหรอก็ให้ให้เขาดึงให้เขาดึงคืนดีกว่า
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมให้ธนาคารดึงคืน
ให้ธนาคารดึงคืนเราอย่าไปแก้ปัญหาให้เขา เพราะว่า
ไม่เราก็เป็นมิจฉาชีพตัวเองเลยพี่แล้วก็ดึงออกเลย
เออ
ฮะ
เกินไป
เอาเพจเอาเพจเอาเพจ เอ
คุณนิว
เอ
คุณนิว
เอ
คุณนิว คุณนิวไปไหนเห็นนะ
คนดูกูเอ้า
ยังไง
คุณนิวเห็นนะจ๊ะว่าทำอะไรน่ะ เห็นนะจ๊ะ
เขินจังเลยอ่ะเขินจังเลยอ่ะ
เห็นนะจ๊ะว่าทำอะไรนะจ๊ะ
ลืมวิ่งผิดฝั่งมานิดนึง
พี่แบงค์มีอันตินะ
เฮ้ยมันไปมันไปมันไปกลางมันไปกลางมันไปหาเอด้า
พี่พี่พี่
พี่อิดเปิดได้นะ อีแอดอะ
มันมันยังอยู่อ่ะไอเวียโก้โลอยู่นะ
เอด้าเช่นกัน
หนีละหนีละหนีละน่าจะหนี
เอาอีเหี้ยไอ้นี่กูยืนจูบผนังอยู่โอ้พ่อ
คือโดนคอนเดมค่ะ
เอฟแฟดไปแล้วเด้อ
รู้ครับ
ไม่กลับคอตายนะ
นานเก่งเก่งเขาเก่งแล้วพูดยาก
พี่เอ่อ ดันเอาเพจหนึ่งแล้วก็มาหาผมนะ
วิโก้เอาอยู่
พี่เอาในป้อมได้นะเนี่ยจริง
โอ้
พี่แบงค์พี่แบงค์ไม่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 เล่นกับนาซัตพี่
ไอ้ด้าไอ้ด้าเลื่อนเลยแค่นั้นละ เออาร์ตี้ยื้อไอ
คือ
โอเคโอเคพี่ไม่เอาละ
เอเอเอเวนไม่ได้
ฟาร์มฟาร์มไว้แบบว่าให้นี่ก็พอแต่เรา
ๆมันไม่กล้าหรอก
เราไม่จำเป็นต้องเล่นกับนาซัตพี่คือฝั่งเราอ่ะยากนะตาเนี้ย เพราะมันมีนาซัตด้วยเนี่ย
รู้แล้วจะออกอะไรอันแรกอันที่สอง
ไม่มีตัวค่า
ในป้อมไหมล่ะ
ทีเอฟหาย
ในป้อมได้นะที่พี่แทง
เดทว้าไปแล้วนี่
ไม่แต่มันไม่เอ้ยบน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 ก็อยู่บนนะไปบน
โอ๊ย
เออป่าอยู่นี่
เฮ้ยช่วยด้วย
Autty ข้างหลังเข้าโอ้โห
ไม่ทันแล้วคุณนิวคือคุณนิวไม่มาเลย
โอ้
ไม่ ไม่พี่ไม่
ตายแล้ว สู้ได้สู้ได้สวย
เอ๋เจ๋งดัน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 พี่ดัน
เอ้ยป้อมแหกแล้วเหรอเลนบนป้อมแหกแล้ว
เอาอ้อมป้อมทำไมเนี่ย
เพราะมันแหกไปละ
เอ้ยหนีป้อมไกลเกินไม่มีมานานนะจ๊ะผมช่วยใครไม่ได้นะจ๊ะ
พอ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 
พี่แบงค์พี่พี่พี่
พอพอ
นาซัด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 
แบงค์กลับพี่หมู
โอ้เสีย shutdown ไปต้อง
พยายามเคลียร์ minion ไว้
เจ็ดร้อยบาทอะ
เคลียร์ minion
เสีย shutdown ไปเจ็ดร้อยบาทเลยเหรอ
อยู่อยู่เคลียร์ minion เฟดเฟดทีพี
พี่อะไรปะพี่อะไรปะพี่อะไรปะมาอยู่เดียว
อืม สักตัว สักตัว สักตัว
มานาก็ไม่มีกูไม่มีความพร้อมอะไรเลยเนี่ย
โอ้สี่คนครับสี่คนครับ
เอ้า ระวังมันไม่ได้เชนไปนะ
สี่คนครับ
ไปก่อนเนอะไปก่อนเนอะไม่มีที่อะไรเนอะ
โอ้โห
อ่ากำลัง
เอาเอาตีผีแหกไปแล้วครับน้องกู
สี่คนนะทำไมมันซ้อนเก่งจังเลยสี่คนนะ
ก็มันซ้อน
มีเศษไง
ไม่ใช่สี่เลยห้าเลยคือ
เร็ว
ห้าคน
แล้วมันไม่เดินล่ะ
ใช่ไหมมันเซิร์ฟมัน delay อ่ะ เซิร์ฟมันหน่วงหน่อยอ่ะ
พี่ออกจากวงดีกว่าไหมมันโดนอันนี้นะ ตายละโอ้
ไม่ตาย
มาช้าไปนิดนึงคุณนิว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไหม
มันต้องแฟดเจ้า
ไอ้มีคนไปเพียบเลยนะนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเพียบนะ นี่ไง
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
คุณนิวเอาไป
เวโก้เวโก้กำลังมา
เอโก้กำลังขึ้นไปนะครับ
นิวเดินนิวอย่าเดินมา นิวน่าเดินออกมา
ไม่ทันละ
ตายไปแล้วนี่
มังกรจะมาแล้วพี่
น่าเดินฉีกไปด้านนู้นเลย
อะไร
อ๋อรถถังอะไรอะ
ขนาดนั้นเลยเลย
ตลอดไปเลยรถถังเนี่ยแม่งเอ้ย damage จิ๊ดนึงตลอด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย พี่ใจเย็นคือเอด้าเข้าไม่ได้นะไม่มีป่าเออมีเออไม่มีทุ่มไม้
ดุดันสุดๆ เฮ้ยหลังเข้าไอ้ด้า
ไม่ได้
เพื่อนเข้าไม่ได้
มาสิว้าว
มันเยอะโอ้โหเต็มเลย
โอ้โหโดนซ้อนแล้ว
ทวิตเตอร์เฟสทวิตเตอร์เฟสแน่ทวิตเตอร์เฟส
เทเลพอร์ต อิด
เห็นไหมล่ะปล่อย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 
ไม่ควรบวกนะมังกรจะเกิดแล้วอ่ะ
นิวไม่อยู่
โลอีกแล้ว
อืม
ตลอดไป
มังกรจะเกิด
ใช่ใช่
ไม่ควรเปิดพี่
ไม่น่าเข้าไปเลย
นาซัต
เสีย
เสียมังกรอ่ะ
มังกรตัวเนี้ยไม่ได้หรอก
ก็จริง
ถ้าได้เอด้าก็อาจจะต้องมาแลก แต่ไม่ทันหรอกกว่าจะเกิด
เอาได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงต่อได้นะ ถ้าไปโดนสโลว์ก็
เต้ตลอด
ไม่ถึง
ยิงต่อได้ พี่แบงค์ องค์กรพี่ไปโซนหน่อย เดี๋ยวยังทันอยู่ยังทันอยู่
เราไปครับ เราไป
มันมีแค่สองตัวนาซัตอยู่นี้
อารัต อารัตไปแล้วอ๋อ
นาซัตอยู่คนเดียว
เฮ้ยมันไม่เปิดมันไม่เปิดสวยสวยสวยไปเลยเลย
นาซัตนาซัตอยู่คนเดียว
หรอก
มีแฟลชหรือเปล่ามีแฟลชหรือเปล่า
ไอเอ่อ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยมาแฟ
ดูทรงมีแฟลชนะเนี่ย
อ่าโอเคแฟด
ดไปช่างมัน
เปิดเปิดเปิด
อ่ะ
สวย
เปิดเปิด
ลากมาเปิดไปเลย
แฟดไปแล้ว
มาละมาละ
เดียโก้
พี่บอด
นี่สิอะปักไว้เพียบเลยอะ
ไอ้เหี้ย
อืมใจเย็น
พี่ใจเย็นมันนั่นน่ะ
วอร์ดโอ้โหจะได้วอร์ด
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีไม่ต้องตีปล่อยไป ถ้ามันตีแล้วมันจะเห็น
โอเค ขอให้ได้มังกรเทสี่สาธุไอ้เหี้ย
แยกฟาร์มก่อนแยกฟาร์มก่อน
มีเสียนะ
มีโก้อยู่บนนะจ๊ะ
ครับผม
อิดหน้าออกของซับอีกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยพี่พี่พี่ไม่ได้
ที่ระวัง
เอาดิ
รอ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 หาอยู่
แย่แล้วมันได้เอด้าไปแล้ว
นี่นี่ โอเค นาทัศน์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 เอานาทัศน์เอานาทัศน์เอานาทัศน์ก่อน
ยิงมันยิงมันเออ
เจ๋ง
ไล่ต่อเลยพี่ไล่ต่อเลย
โอ้ย โอ้ยเวนเวนนะเวนนะไม่ไปแล้วไปแล้วนะ
พอพอพอโอเคพอ
นี่ไปแล้ว
พอพอพอ
พี่พี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันมีเวนนะเก็บหมดนะ
เมื่อกี้ลาบาดอนแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่
ลาบาดอนแล้วพี่โดนไปดอก
มาเร็วไม่มีใครมาเหรอ
ครับนึง
ยังไง
ระวังบ้านนะ
กันกันก่อนนะ
กลับเลยกลับเลย
กำลังกลับ
นี่ไงแอดจริงด้วย
อุ้ยโอ้
โอ้ชวนไม่ทันเลยนะ
อันตีแอดทีเวน
ดัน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 ได้ไหมดันไปเลย อย่างน้อยได้ป้อม
ตีลอง ตีวับละ เฮ้ย
โอ้ teleport มาอีก
โดนล้อม โอ้ไม่นะ
โอ้ ดูดิ
รอดไหม ไม่รอด เวโก้
เดตี้ไปเลย
โอ้ย
พี่พี่ออก
เพียบแฟด
กูแหลกมากเลย
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
โอเคไม่เป็นไร
อย่างนั้นแหละอยู่ๆ
โอ้กลับมาก่อนกลับมาก่อนนะระวังนะ
ยังไง โอ้นาทัศน์นาทัศน์ออกมา
ระวังนะพี่แบงค์ไม่มี ulti
โอ้ยเฮีย
มันกระตุกอะไรวะ
แรงใช้ได้นะเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์แม่งแม่งแม่งแหว่งเหวี่ยงปะ
ไม่รู้กูแบบ
นิวจับได้ไหม
ช่วงเป็นหรืออุ้ย
คือจับได้
ต้องให้พี่อิดจับง่ายกว่า ulti
ใช่
อืม
กลับดีกว่ามั้ง
ยังไง
จับละ
เข้าไป
ไม่ไม่ต้องเข้าหลังเข้าหลัง เข้าไม่ได้
รอรอนาทัศน์นาทัศน์รอรอนาทัศน์ออก
แย่แล้ว
เสียบเข้าหลังเสียบเข้าหลัง โดนทีเอฟอีกแล้ว
แค่กูลืมปิด stream
แม่งเลย กูตีทำไมตีไม่เข้าสักที
ตายสามเดือนไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่า
ยากระเป๋า
โอ้พี่ ไม่วิ่งใส่อาร์ตี้คนเดียว
ไม่ เข้าสักที
โดนในนั่นไง skill W นาซัตมันลด
ผม
ความเร็วโจมตี
มันซัดมี teleport ดักเวนได้นะ ถ้ามันเดินมา
อาจจะมีบอร์ดนะตรงนั้นอะ
ปูเนี่ยปูเนี่ยปู
ตีกูเลย
เอ้าวัดไปแล้วไม่ต้อง
มาแล้วเวโก้
ได้
สวย
ระวังหลังไอ้พี่อาร์ตี้ด้วยระวังมีคน warp มา
มันรับละข้างหลังให้แล้ว
เอานี้ก่อน
มีคน warp
มีคน
เอาได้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 
ตีโดนผมไปแล้วจ้า โอ้โห
เฮ้ยโลกูอีกเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่พี่อาร์ตี้ยังอยู่พี่อาร์ตี้ยังอยู่
เออ
ในบอลลอน
มาลอนเลย
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาคือสโลกูจัง
ที่ให้ขายจริงนะขายนะ
ขาย
ก็ลองขายดีไม่เป็นไรขายเลย
ขายแล้วก็พี่ก็ ถ้าไม่ได้ก็คือพี่สามารถ ย้อนกลับไงยกเลิกไง
อ๋อเนี่ยขายแล้วได้มาเลย
อืมเปลี่ยนได้
คือพี่เปลี่ยนดีกว่า พี่เข้าไปแล้วพี่อาจจะไม่ได้ออกกลับมา
โอเค ฟังแล้วสบายใจ
เยอะ
บอกไงพี่ต้องออกล็อกเก็ตพี่อิดล็อกเก็ตอะดีนะ
กลางกลางระวังนะ
แม่งการเวทกูไอ้เหี้ย damage ตัว damage ตั้งสามตัว
ปล่อยคีก็ได้ปล่อย
เวโก้เวโก้เห็นไหม
คีตีเลย
เวโก้เวโก้อยู่ข้างซ้าย
ปล่อยคลิปทีปล่อย
เวโก้อยู่บน
คลิป
พี่เวโก้ตรงนั้น
แค่มันเปิด
ระวัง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 
อยู่ไหนให้มันหมดก่อนให้มันหมดก่อนค่อยเข้า ให้มันหมดก่อนค่อยเข้า
แบงค์สไลด์มานะครับ อุ้ยกูโดน
เอาเลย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 
สวยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วนะตายชนะแล้ว เอ็ด
จบเจ๋ง
เออ มันบ้าหรือเปล่าเข้าแต่มันอะ
เข้า
ฝืนสุดๆเลยเข้าแบบ
นะน้ำเห็นไหมที่ว่ามันเดินที่มันเดินเอาที่มันเดินไปติดกันสองคนแล้วพี่อันติโดนอ่ะไอ้เหี้ยจังหวะชอบจัง
สวย
แล้วมันมันเลือกมันเลือกไป
เดินไปหา
ฆ่าแทง
ที่แบบไม่สนใจเฮียอะไรเลยอ่ะ
เออ
ก็อยู่แล้วถ้าพี่อาร์ตี้แพ้ก็จบตาย
ไม่เอาจริงๆบัสสมมติถ้าไม่เข้าพร้อมกันทวิตเตอร์เฟสแบบ ulti มาแล้วล้วงข้างหลังก็คือจบ คือตายแล้วเมื่อกี้
ฮัลโหลคีบลูก
เอ้ยจบไม่ทันว่ะ
จบไม่ทันไหว
ไม่ทันไม่เป็นไรเอาทางนี้ก็ได้
ไปจีจีใส่เขา
ถอยเลยถอยเลยถอยเดี๋ยวเฟดบัฟมาได้แล้วนะ
ว้าไปแล้วนี่
โอ้พี่แป๊บเดียว
ตีไว้
จากบ้านก่อนนะจ๊ะ
ข้างล่างข้างล่างยังไง
ล้างน้ำจะแตก
มีวัดท้าด้วยพี่ขอไปก่อน
มีตั้ง
เปลี่ยนเป็นล็อกเก็ตเลยพี่อิด
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
อ้าว
นี่หรอ
ล็อกเก็ตอ่ะเอออะไรนั่นแหละ อย่าลืมกดนะ
อย่าลืมกดให้นะ ลืมกด
อย่าเป็นอย่างผมนะ
กดได้ด้วยนะ
ออกสัญญาณนะกูไม่กดอีกแล้วคุณรู้นะ
คือคุณนิวไปล้วงข้างหลังก็ได้แล้วแล้วกดสัญญา
คุณนิวนี่คือสันดานพอกันเลยออกของออกของกดแต่ไม่
ก็เนี่ยเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ยักยักยิวอ่ะจะแบบนี่ไงรอเข้า ที เอฟ
จะเอา
ไม่ได้หาที่เลย
ที่
ข้างหลังโอ้โอ้เหี้ยเหี้ยอะไรอะซ้ายขวาเลยเหรอ
จะล้อมไหมเหรอหมดแล้วจังเลยอยากไม่ลอง
เฮ้ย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 
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อะไร
จะเอา
reset ก่อน
เอดีให้ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย
reset reset
เจตนารมณ์มึงแบบว่า มันมาก
ฮะ
ไปล่างดิไปล่างดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บนบน
โอเคนาซัตไม่อยู่ไม่กลัว
ไม่ได้ไม่ได้พี่ออกมา
ลองไปล่างนะ
พี่แบงค์
โอเคอยู่บนสามอยู่บนหมดเลยอยู่บนหมดเลย
ไม่ได้ดีกว่า
อยู่บนหมดเลย
เออนั่นแหละตามตามตามเลยนี่แหละอยู่เนี่ยอยู่สามคนทีซีหนาทำอะไรไม่ได้หรอก
ต้องรอนาซัตไว้ไม่ให้มันไม่รู้
ถอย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 เอาเลยคุณนิว
สวย
ไปละ
สวยคุณนิวสวยสวย
พี่พี่อิดอย่าลืมกดล็อกเก็ตเออตายสวย
เพนต้าเพนต้าอุ้ยเพนต้าเพนต้านี่หว่าขอเพนต้าได้ปะล่ะขอเพนต้าได้ปะล่ะ
มึงก็เอาให้ได้
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ยิงดิ
อาตีแล้ว
ยิงดิ
แล้ว
มันยิงไม่ออกค่ะโดน
ทุกคนคือปล่อยให้อาร์ตี้เลยนะ
คือยิงไม่ออกโดนโดน slow ค่ะกูยิงไม่ออกค่ะ ดึงไม่ออกค่ะเฮ้ยมาเพื่อเพนต้าเลยวะ
เกมไม่เป็นท่า
ทุกคนก็คือ
ท่าได้พร้อมเสียงกรี๊ดได้พวกมึงอ่ะเพื่อนกรี๊ดให้เรียกให้ยิงกันไม่ยิงกันอยู่
คือคือไปดูไปดู replay ได้เลยคือ skill หนึ่งคือ cooldown ประมาณสักห้าสิบวิ
นาซัตไงมัน